อืม โอ้ใจดวงนี้ที่มีความรักและมีความสุข กับโลกสีชมพู กับโลกสีเขียวที่เราอยู่ได้ ใบไม้เขียวขจี ที่ให้เงินทอง ปลูกแล้วขายได้ ไม่มีสิ้นสุด ประโยชน์มากมาย กับพลังใบ สมุนไพรดี ก็เป็นยารักษาโรค ป้องกันโควิด ไม่ให้ลงปอด กินสมุนไพรเยอะๆ ก็ปลอดภัย ก็ไร้โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ฉีดโดสให้ครบสามเข็ม กระตุ้นทุกปี ให้มีเข็มที่สี่ แล้วปีถัดไป ก็เข็มที่ห้า คงต้องเหมือนโรคชนิดหนึ่งที่เราต้องฉีดวัคซีนทุกปี เหมือนไข้หวัดใหญ่ ที่เราก็ฉีดทุกปี ยอมทุกปี เจ็บแขนนิดนึง แต่ป้องกันไม่ให้เราเป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น เราก็ต้องสู้ ในโลกแห่งความจริง โรคภัยไข้เจ็บ สงครามก็ยังเกิด จะท้อทำไม ก้าวผ่านมันให้ได้ ชีวิตก็สุขสบาย เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส มองอะไรก็เขียวขจี มองอะไรก็สีชมพู ชีวิตก็สบาย แล้วมีความสุข ต้องมีจุดมุ่งหมาย ทุกวันต้องสู้ แล้วร่วมฟันฝ่ากันไปด้วยกันนะคะ ส่งต่อพลังใจให้ทุกคนนะคะ ก้าวไปอย่าท้อนะคะ มีตังก็ซื้อเหรียญดิจิตอลเก็บไว้บ้างนะคะ Bitkub ก็ได้นะคะ อย่างน้อยต้องเป็นเงินเย็นนะคะ ถ้าเป็นเงินแล้วจะอันตรายนะคะ ถ้าเป็นช่วงไหนเขียวก็ซื้อเก็บไว้นะคะ แต่ว่าช้อนช่วงแดงไว้ก็ได้ แล้วก็เวลาขายขายเขียวนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ ขอให้เป็นเงินเย็นเจี๊ยบๆแล้วก็ทุกอย่างต้องศึกษานะคะ เล่นอะไรก็ต้องศึกษาหาความรู้นะคะ ความเสี่ยงทุกคนก็ต้องศึกษาความเสี่ยงของเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะปลอดภัย เราคิดว่าเป็นการออมมันก็จะโอเคทุกอย่างนะคะ แดงช้อนเขียวขายนะคะทุกคน สู้ๆ Bitkub บิตคอยรออยู่นะคะ ขอให้วิกฤตช่วงนี้ก็นิ่งๆ แล้วก็รอเขียวขายเลย เย้ เขียวๆค่ะ เรารักธรรมชาติ